ฮะ อ่ะนี่แล้ว nó ăn ăn luôn ไม่อ่าน ตั้ง เจ้าเป็นไง วิวเป็นเจ๊ตั้ง ไอ้วิวเกรงวิวเกรง
ทำอะไรครับ
นอนเล่น
นอนเล่นอ๋อครับผม หลับไหมครับ
หลับครับ
หลับ
นอนเล่น โอ้ย โปรเจกต์ใครจะเข้าไปทักวะ อาจารย์
เอ๊ะ ใครตัดทรงผมให้ใหม่ครับ
ทีนี้ใครจะสนใจ
เนี่ยใครจะมาสนใจเรา คนปนๆโอ้โห
เราแค่ชักซ่อมรถ
เนาะ
นั่นวะ
ใครไม่รู้จักเนาะ
ถ่ายรองเท้าด้วย
ครับลุงกำลังถ่ายทำอยู่ นี่แหละ สิ่งที่ลุงทำนี่ไงกำลังถ่ายอยู่ นี่อยากเห็น หน้าเบียดด้วยเออนี่เบียดยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นี่ไงนี่ไง เออยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับ อันนี้ไงลุง เห็นไหมสิ่งที่ลุง ก็ลุงทำไว้เงี้ย หนูโตเป็นหนุ่มสิ่งที่ลุงทำเนี่ยหนูจะเก็บ สิ่งเหล่านี้มันยังอยู่ แม้แต่ลุงไม่อยู่ แต่สิ่งเหล่านี้ยังอยู่ เข้าใจไหม
เดี๋ยว
มันยังเลยอยู่หรอ
นะพ่อเดี๋ยวมันจะพังของลุงนะ อย่าเขย่ารู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหมเดี๋ยวมันจะพังของลุงนะ
ตั้ง
เรื่องอา ไหน ไม่อ่ะ
เออ
ใส่ติดตาด้วยใช่ไหม
ไปเขาอันได้ยัง
แซ่บไหม เอา อย่าเขย่า
อย่า มันไม่เข้า ทำไมขยับไม่เข้าล็อกงี้เนาะ
จะตื้อจุ๊อะไรเหรอ
จุ๊เลย
ฮะ อ่ะมีลูกดิ
ระวังระวัง
วิ่งขึ้นมันตึกวิ่ง
ใส่รองเท้าด้วยสิโอ้ อย่าเขย่า ไม่อยากขยับพ่อ
โยกเฉยไม่ได้เอาโยกเอา
นั่นน่ะ
เออดูแคบอะไร
จี้วางไง
กี่บาท
หนูจะช่วยทำอะไร เดี๋ยวมุดไปช่วยทิปก่อน
โอ้ จะช่วยอะไร
นั่นไม่เหรอ
จี้เลยจี้เลยจี้
ไป
เลยจี้เลยจี้เอวจี้
ไอ้เรื่อง
ดู
ไอ้เรื่อง
เออไม่ได้โอ้ให้เพราะไม่เอาเพราะไม่เอาเพราะ
อะไรอ่ะ
ก็ยังไม่ใช่ไงเพราะเขาเอาน็อตเขาล็อกก่อนยังเพราะหนู
อันนี้เหรอ
ยัง
ไอ้วิ่งประมาณนั้นประมูลอยู่สนะ
แล้วมาดูรถไฟเร็ว
ยึดบ้างสิ
ข้างเรื่องบ่
จุ๊บเป็น
อีกรถ
เปื้อนแล้ว
ดูตอน
มือเปื้อนแล้ว
เป็นดุมด้วย
นั่น
ว่าสิ่งที่ลุงเขา
อย่าพ่อ
อยากช่วยพ่อ
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
ไปเลย
เอาไปจะไปนี่แล้วไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว เปิดไฟให้หน่อย เอ๊ะเปิดไฟให้หน่อยเร็ว
จงจุ้ยจงอยากส้ม ไหนเอาอะไร ไม่เขาไม่เอาไม่ใช่ เขายังไม่เอาเดี๋ยวเขาเรียกเอง เอาน็อตตัวอะไรเอากุญแจไหม กุญแจหมายเลขอะไรอย่างเงี้ยนะ นู่น
อะไร
อยากดู มุดเข้าไปอยากรู้
จาน
ฮะ
โมลาเกียเจ๊ไต
ลังเกีย โอเค
จะไปทำไม
เองไปวัดเองจะร้องไห้กลับบ้านนะ อย่าร้องไห้หาแม่หาพ่อนะ
มา ออกมา ออกมามันจะเปื้อนเดี๋ยวมันจะโดนหัวเอาออกมาเร็ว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  มานี่ หัวหยากหัวดูกระได เอาอยู่นี่ ไปตรงหลังเร็ว
งัด ปากอยู่นู่นไหม ไปเจ๊ดูดิ
มัน นี่คือ
เป็นข้างด้วย
ทิปเครื่องยนต์ อะไรนะ เนี่ยเครื่องยนต์เครื่องอะไรนะ มาสด้าอะไรนะ
มาด้า BT50 Pro
เดี๋ยวไม่ค่อยได้ยิน
มาสด้า BT50 Pro
เดี๋ยวใจเย็น นี่ครับ อะไร
มาด้า BT50
มาสด้า
อ่ะ BT50 Pro
BT50 Pro โอเค นั่นยุดให้แล้วนะ นี่กุญแจ เห็นไหมนี่กุญแจเนี่ย กุญแจ14บอลเนี่ยใช่ไหม นี่กุญแจ14
ครบทุกแรงไทยทุกรถครบทุกรถเลย
ไม่กุญแจนี่14ใช่ไหม นี่14
ไอ้คันนี้ครบทุกรถเลย
นี่นะ ทุกรถทุกเบอร์
ทุกเบอร์
เครื่องยนต์อะไรนะเมื่อกี้
2.2
272
2.2
2.2 Mazda
ครับ
โอ้ทำไมโอ้ยเอาเรื่องเมื่อเนาะ
2.2 มาสด้า BT50 Pro
Mazda
ครบทุกแรงใช้ทุกรถ
อย่าง งี้เลย
ที่ควรจะมีจะรู้ ดีจังแล้วป้าเจ้า
อันนี้
ลูกชายพี่ไฮ
<laughs> อู้ตายแล้ว งั้นไม่ถ่ายก็ได้งั้นถ่ายได้ไหมมาถามดูนะ ถ่ายไปแล้วเนาะ
มาด้า BT50 Pro
อะไรนะ
มาด้า BT50 Pro
มาสด้า ได้เยอะโอ้ใครจะไปมุดได้เนาะ มุดถ่ายไม่ได้หรอก นี่ครับมาสด้า อะไรนะมาสด้าอะไรนะ
BT50
เมียเทีย โอ้โหเราก็ไม่ค่อยดีเลย50เนาะ ครับ รุ่นนี้จะสตาร์ทยากหน่อย บอ ใครทำไว้งั้น โอเค เทอร์โบครับเทอร์โบ
โอ้ย
ริงอะ
ยึดเธอกี่ใบไงไหน รึงหลัง
เนี่ยได้เหีย
เออเนอะอันนี้
ไอ้มันล้าอ่านู้น กำลังรถนะ
นอนเลยนอน เรียบ บูมาสด้า คือ เทอร์โบมาสด้ารุ่นนี้เมียนกรุ๊ปคันเลยเนาะ
วิลเหรอ ที่วิลเหรอ ที่วิล
แหวน
ได้ยินเสียงไหม แสดงว่าหาย
ที่วิลเหรอ
วิลเลยโย
ที่รถ
นิดเจนนะอดเคย
มีตัวตามตะนะเอ้ย บัตรยืนลำโพงจารถเดินดูจะนี่ยัง
เนี่ย
นะ
บัตรจะไปเจี๊ยบอะไรนะยินเราเต้ เดี๋ยว
เทอร์โบ มาสด้าเทอร์โบ ครับ โอ้ทม
รถหนึ่งกัดหนึ่งยับ เราเต็มมาดักเรา เกียสั้นกระเดา